คงเป็นนกที่ตกลงมาเมื่อเช้า ไม่ช่วยแล้วไง งั้นฉันจัดการเอง
เดี๋ยว นั่นนายจะทำอะไรนะการิน หยุดนะ นายทำบ้าอะไรของนายน่ะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ทำไมเล่า เห็นภาพตัวเองซ้อนทับอยู่กับนกตัวนี้งั้นหรือไง ภาพชีวิตที่กำลังจะตาย ครวญครางร้องขอความช่วยเหลืออย่างน่าสมเพช เธอมาขอให้ฉันช่วย เพราะไม่อยากใช้พลังนั่นน่ะสิ กลัวอยู่งั้นเหรอ กลัวว่าคนอื่นจะรู้เรื่องพลังของเธอ กลัวว่าชีวิตที่ปกติกับคำว่าเพื่อน กำลังจะหายไปสินะ ทั้งที่คนอย่างเธอ ไม่คู่ควรกับความสุขนั้นด้วยซ้ำ ยังไงซะ พวกนั้นน่ะ ก็ต้องรู้เรื่องความลับของเธออยู่ดี แล้ววันนั้น เธอก็จะถูกทิ้งให้อยู่เพียงลำพัง ตกลงมาตายอย่างโดดเดี่ยวเหมือนกับนกตัวเนี้ยร้องขอความช่วยเหลือทั้งที่ยังไง ก็ต้องตายอยู่ดี อยากได้ความช่วยเหลืองั้นเหรอ ถ้าไม่มีปัญญาจะบินให้รอดได้ด้วยตัวเองล่ะก็นะ ก็รีบๆตายไปให้พ้นจากความทรมานนี้ซะดีกว่านี่ไงล่ะความช่วยเหลือ